เปิดแล้วนะครับอ้าวเชิญครับเชิญด้านในครับโอ้โหลูกค้ามานั่งรอแล้ว
ร้านโฟโต้แซ่บนัวค่ะ
โฟโต้แซ่บนัวโอ้โห
เมนูตำถาดแล้วก็ส้มตำลาบก้อยเด็ดทุกอย่างเลยค่ะ
ตำถาด เด็ดทุกอย่าง
<laughs> ไงคะ ก้อยคั่วค่ะ ก้อยคั่ว
ลองชิมดูก่อนว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะเออ อืม ไหวเลยเนอะ
โอ้โห โอ้โหนี่มันอะไรกันนี่ โอ้โหร้านอะไรครับเนี่ยโฟโต้แซ่บนัว ตามหาตั้งนานครับร้านเนี้ย เห็นในสื่อใน เฟซบุ๊ก วันนี้ก็เลยต้อง พา เอฟ ซี มาลองชิมกันหน่อยเพราะว่ามันอร่อยมากครับดูสิครับร้านอะไรมี บรรยากาศดีครับเชิญครับเชิญด้านใน ร้านแซ่บนัวมีส้มตำมีลาบมีก้อย ลาบเป็ดตำถาดตำทะเลแล้วก็ซอยจุ เก้าโมงถึงยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะครับเปิดถึงสามทุ่มมาช้าอด บางอย่างหมดไวมากนะครับร้านนี้ เปิดแล้วนะครับอ้าวเชิญครับเชิญด้านในครับโอ้โหลูกค้ามานั่งรอแล้ว สวัสดีครับมาจากไหนกันครับ มาจากที่บ้าน โอ้โหมาไกลเนาะ อันนี้ผักที่เราเก็บมานะครับ ผักกระโดน เอามากินเพื่อ แก้เบาหวานลดความดัน เพิ่มสมรรถนะทาง ร่างกาย <laughs> อันนี้เป็น ผักอะไรนะครับผักผักเสี้ยนใช่ไหม
อืมเฮ้ยเอ่อ อะไรวะ
ขออนุญาตนะเจ้าของร้านโอ้โห คุณธนิต
อือหือ ผักส้มส้มส้มผักใช่ไหมเขาเรียกว่า
ส้มส้มใช่ น้ำลายไหลเลยครับ บรรยากาศอันนี้เป็นข้าวแกงนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเปิดนะครับ โอ้ แกงเขียวหวาน โอ้อันนี้แกงอะไร แกงเนื้อแกงเนื้อเออหมูหมูแกงไตปลาครับไปไตปลาเจ้านี้อร่อยมากครับ
โอ้แกงฟักแกง้ฟัก
โอ แกงฟักแกงฟักจืดเพื่อสุขภาพล้วนๆอืม
เดี๋ยวเราไปแอบดูใน
แอบดูใน ห้องครัวเขาหน่อย แม่ครัวกำลังขมักเขม้นนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อืมอ่า
ร้านนี้ชื่อร้านอะไรครับ
ร้านโฟโต้แซ่บนัวค่ะ
โฟโต้แซ่บนัวโอ้โห มีเมนูเด็ดร้านนี้คือ
เมนูตำถาดแล้วก็ส้มตำลาบก้อยเด็ดทุกอย่างเลยค่ะ
ตำถาด เด็ดทุกอย่าง เด็ดทุกอย่างเลยคุณธนิต
<laughs>
เปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับ
เปิดเก้าโมงครึ่งถึงสามทุ่มค่ะ
เก้าโมง ถึงสามทุ่ม ถนน
มาถึงเนี้ยถ้าจะมาเนี้ย
อ่ะถนนพหลโยธินนะคะติดถนนใหญ่เอ่อแถวบริษัทหน้าบริษัท
พหลโยธิน
ดี เอช แอล อะค่ะ
อ่าเดี๋ยว
มาจากฝั่งมหาจุฬาวังน้อยก็เลยคลังบิ๊กซี
อ่าขาออกขาออก
ขาออกเลยมานิดเดียวครับเลยจอหกนิดเดียวเนาะ
ค่ะ ไงคะ ก้อยคั่วค่ะ ก้อยคั่ว
อันนี้เป็นเมนูตำถาด เอาแล้วมาตำข้างนอกนี่ใช่ไหม
ได้ค่ะ
นะครับ
เมนูที่หนึ่งเนี่ย ก็ ที่จริงมันก็ได้เยอะกว่านี้นะ แต่เราก็กินไปเยอะแล้ว
อะไร
มาถึงก็พอดีเก็บโต๊ะ
ก้อยคั่วนะครับ ชิ้นเลยนะครับเนี่ย
กว่าจะอาบน้ำกว่าจะได้
ก้อยคั่ว
พออาบเสร็จแล้ว
แล้วชาติ
อืม
รสชาติดีครับ
อืม
เป็นข้าวเหนียวเขี้ยวงูนะครับหอม
อืม
หอมนุ่ม
เราเที่ยว อ๋อ
ได้ มาจากไหนครับข้าวเหนียวเขี้ยว ชั้นเยี่ยม
ข้าวเหนียวนุ่มมาก
ชั้นยอด อร่อย ไก่คั่วเป็นตอนๆเลย ก้อยคั่วร้อยเอ็ดจะก็จะประมาณนี้
ก้อยคั่วนครพนม
ก้อยคั่ว เหรอ
ของอีสานนครพนมนะ
อ๋อสาวนครพนม ชิมไปบ่นไปกินไปบ่นไป
ใช่
ตอนเด็กๆตั้งใจเรียนเกินไป
มากับเทสแล้วนะ อืม อาจจะเสียงรถผ่านไปผ่านมาก็เป็นธรรมชาติแล้วกัน
เออ
บรรยากาศ
มาแล้วตำถาด
ถาดใหญ่เราซื้อไม่ทันค่ะเราเอานี่มาสำรองจ้าก่อนนะคะตำซั่วแล้วก็ต้ม
อืม อ่า
อืม
อืม
บอกย่าอะไรก็นั่นเสียดายของ เอาอีกเพิ่มนึงกุละ เอาอีหลี
ยัง
ส้มถา เขาจะเอามาให้ชิมแต่มันเยอะไป
เอาแค่ชิมพอ
ของแท้ของแท้ของแท้
เออ เอคน
หรือว่า มันไม่ไกลนะจากบจรเรา
ไม่ไกลไม่ไกล
พิกัดเดี๋ยว ส่งให้ใต้ลิงก์นะครับ มาเยี่ยมชมได้
ทางนู้นสิทางนี้สิ
ในละแวก ไม่เกิน สิบกิโลก็ส่งฟรี
เอา
ทักทายแฟนคลับด้วย
มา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 เอาเลยไม่พูดพร่ำทำเพลงนะ
อืม ครับไม่พูดล่ำนะมาแล้วได้กินเลยนะครับมีที่ไหน
มาเลยมาแล้วกินเลยครับเนี่ย
มาเยี่ยมมาเยียนกันได้นะครับทักทายกันไม่ซื้อไม่ขายไม่ว่า
อ่า
ไม่กินไม่ว่า
เอาเลย
ไม่กินไม่ว่ามาทักทักทายกันบ้างก็ได้
มาถาม
อร่อยมาก
มาถาม
แค่มาแค่โผล่หน้ามาถามก็พอ
ถาม
ถามทาง
เออมาถามทางก็ยังดี
นะ
ครับไม่ไม่ได้ทานอาหารก็ไม่เป็นไร
อืม
ก็แวะมาถามทาง
บ่เป็นนางแอนเลย บ่เป็นนางแอนค่ะเป็นอยู่แล้ว
อ่า
เป็นชูกับพริกเนาะ
ลองชิมดูก่อนว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะเออ
อ่าลองชิมนะครับ
อืม หอยอะไรเนี่ย ประกาศประกาศไม่ชอบกินหอย
อืม
นัดตั้งแต่เมื่อวานทำไมมาเพิ่งมา
ฮะ
จองคิวแต่เมื่อวาน
ไปทั่ว
เออ
อย่างเดียว
เดี๋ยว
ตำทาน
อันนี้ไปแวะเก็บมาใช่ไหมเนี่ย
ลอง ชิมอันนี้ดู ก็
อ่า
อืม
เอาเอาโชว์แฟนคลับหน่อยเอาโชว์
เอาเลยเอาเลย
เอฟ ซีหน่อยยกไปโชว์
อื ม
ตำซั่วนะตำซั่ว
เอฟ ซี หน่อยตำซั่ว
นะ
จริงๆมีเมนูเยอะกว่านี้นะแล้ว
สั่งแค่นี้
แต่เราสั่งแค่นี้เพราะว่าคิดว่า
เอาไว้คนอื่นกินมั่ง
เราเอาไว้ให้คนอื่นกิน บ้างเดี๋ยวไม่มีวัตถุดิบจะหมด
เราสั่งมาแล้ว คนอื่นเขาจะกินอะไร
ใช่เราสั่งมาเยอะ คนอื่นจะไม่ได้กิน แต่ความเป็นจริงก็คือว่าสปอนเซอร์ไม่มีมีเท่านี้แหละ สปอนเซอร์จะไม่เข้า
ต้องมาแล้วล่ะ
อืม
พูดขนาดนี้ต้องมาแล้ว
มาแล้ว
ใครสนใจเป็นสปอนเซอร์ติดต่อได้ที่ไหนอ่ะ
ได้ไง ไลน์แอดข้างล่าง
ล่าง เบอร์บัญชี ไป
ทักแอดมินเลยทักแอดมินเลยเดี๋ยวไอแอดมิน จะ
พร้อมเพย์
ติดต่อกลับนะครับ
ได้
อยากให้เราไปชิมที่ไหนแจ้งได้
อืม
พร้อมมาได้เลยที่เบอร์พร้อมเพย์ศูนย์แปดหนึ่งแปดเก้าเก้าสามสามหก
ได้ครับ
อืม
อ่าแกงอ่อมมาแล้วค่ะ
มาแล้วสองสอง
อ่อมปลาเก็ต
อืม
นะ
ร้อนร้อน แก้แห้ง
ทำอะไรกันมา
อืม
ก็ไปลอยกระทงดึกไง
เออ แต่ว่าพอพอ
อืม
ปิดท้ายหน่อยนะเอาอีกแล้ว
ยังไม่จบเลยเราดู
ก็เก็บกระทงไง
เขาลอยกันกี่วัน
สามวันสามคืน
เอาแสดงว่าคืนนี้ก็ต้องไปลอยกระทงอีกอะดิ
อืม
พอละมั้ง
ต้องไปเก็บกระทงอีก เอา เป่าส้มตำทำไมอ่ะ
เออ
เอ้ย
แย่อยู่
ครับ
เอาส้มตำ
ตำซั่วแซ่บหลาย
อืม
แบบ นี้
ตัวแซ่บอยู่
ตำซั่วเพิ่นใส่มะกอกเพิ่นใส่มะกอกมันก็เลยแซ่บ
อืมแบบบ้านเราเลย
เออตำแบบบ้านเฮาเลย
บ้าน
แต่ตัวเขาอร่อย ได้ แต่ชิ้นใหญ่ด้วย
เอ็นล้วนๆเอ็นล้วนๆ
อืม
ร้อนร้อนร้อน
<laughs> นี่นะครับ
อืม
อืม
เผ็ดเผ็ด
อืม
ย้ายสถานที่รถมือก็จะเปลี่ยนไปนำสถานที่
แซ่บ แซ่บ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 อยู่
เข้มข้น
แซ่บอยู่เผ็ด
ชมได้ค่ะ
เข้มข้นเข้มข้น
ไอ้
เอาข้าวเหนียวอีกป่ะ
อืม
แอนเอาข้าวเหนียวอีก เอามาอีกสองก็ได้
อืม
ตำตัวแซ่บ
แต่ว่าตำรวจแต่ว่า
ครับ จะ
มันใส่มะกอกนะ
ส่วนมากสิเน้นตำคือบ้านเฮาเพราะว่ามันหากินยาก
แมน
แมน
มันขั้นตำทั่วทีบเหมือนแถวเนี่ยมันก็กินใส่กระไดมี
แมน
แมน
เบิดแหละ
ตำคือบ้านเฮานั่นดีแล้ว
ตำคือบ้านเฮาไปก่อนอ่ะนะ
มันจะขายดี
มันจะเป็นจุดขายของเฮา
แมน
อืมอืมอืม
อันทากันสั่งหมูซื้อมาให้แต่ว่าหมูอยู่ขอนแก่นปุ่นตอนนี้
โอ้
อืม
มันไม่ได้ไปเองทุกอย่างนะมันเหนื่อย
อืม
ต้องเฮ็ดทุกอย่างผู้เดียวเลย ขออนุญาตนะคะ
อืม
ลูกค้ารีวิวแล้วแม่ค้าได้มาดู
อืม
อืม
โอ้ยนั่งสะท้อนแสง
เออสะท้อนแสง
เออเอาฉันสวยๆนะ
เธอเตือนสวยบ่ล่ะถ้าเธอเตือนสวยเธอจะสวย
อืม
หนึ่งสอง โอเค ขอบคุณค่ะ
อ่า ใช้กับเขาเรื่อยๆ มีโอกาสก็มานะครับทุกท่าน
นะ
น้ำ
ที่ จอดรถสะดวก
อืม
เดินทางสะดวก
ติด ถนนพหลโยธิน
เลยข้ามบิ๊กซีมาหน่อย
วิ่งได้วิ่งได้ทั้งข้างหน้าข้างหลังถนน
เลย สังเกตจะจะเลยคลังบิ๊กซีใช่ไหม
อ่าเลยข้ามบิ๊กซีมานิด
ใช่
เห็นคลังบิ๊กซี
ทางบิ๊กซีวังน้อยนะ
ซ้ายมือ
อ่าคลังบิ๊กซีบางน้อยพอเห็นปุ๊บ อันนี้พูดพูดถึงว่าวิ่งจากกรุงเทพมานะ
ใช่
แต่เห็นก่อนที่จะออกต่างจังหวัดไกลๆนะครับแวะหน่อยแวะหน่อย
แวะได้
แวะป้า
แวะได้
ทาน
ปิดสามทุ่ม
ใช่ ปิดปิดถึงสามทุ่มสามทุ่มนะ
ปิดสามทุ่ม
นั่งกินต่อก็ได้นะแต่ครัวปิดประมาณสามทุ่ม
ใช่
เปิดแต่เช้า
ตื่น
นี่เรามาเปิด
แก้ววิจิตร
เรามาไวเนี่ยถ้ามาช้า
เดี๋ยวแม่เอามาให้
ไม่มีที่นั่งนะเนี่ย
ใช่
ผมไปบอกเขา
อันนี้เราก่อนมารีวิวเราก็ได้โทรเช็ค ทางร้านแล้วเราจองโต๊ะไว้ เรียบร้อยแล้วไม่งั้นไม่มีที่นั่งนะ
ครับ
มีที่นั่ง
เอาข้าวไหม
ทานเที่ยง
ครับ
ผมผมไม่ไหวแล้วเอาข้าว
ไปแล้ว พี่พวกมาเนี่ย
เน้นผักอย่างเดียวแล้วตอนนี้ เน้นผัก ให้มันย้อยหน่อย นี่อุตส่าห์เก็บปีหนึ่งเนี่ย จากบ้านเราเลยนะเนี่ย
ใช่
สดเลย
กระโดนเนี่ย
อืม
สดจากต้น
โอ้โหตกตึกใต้ตึกใต้ตึกอธิการเลยนะ
แก้ แก้เบาหวานลดความดัน
ใช่ครับ
อืม
อ่ะ
ใต้ตึกอธิการเลยนะ
อย่างนี้ผมโค่นไป
แล้วปีหนึ่งจะมีได้กินแค่ไม่กี่ครั้งนะครับเพราะว่าเดี๋ยวยอดมันเริ่มแก่กินไม่ได้แล้ว
ใช่
คนไทยแปดสิบล้านคนจะมีสักกี่คนที่ได้กินผักกระโดนต้นนี้
ใช่ครับ เพราะเขากินที่อื่น
ครับผมไม่มากินที่นี่
ใช่
นี่คือ ผลประกอบการหลังจากที่ผ่านไปประมาณ
สามสิบนาที
สามสิบนาที
ไม่รู้ไปอดอยากมาจากไหนก็ไม่รู้
แต่ข้าวเหนียวอร่อย
<laughs> สุดท้ายแล้วอันนี้คือปิดปิดท้ายเพราะว่า
ข้าวเหนียวอร่อยครับ
ข้าวเหนียว
อันนี้อยู่ข้างพหลโยธินมาได้นะ
ไป
เป็น
เสร็จแล้วบ่ล่ะ
ขาออกนะครับ จะเดินทางไปสระบุรีนะฮะมายังไม่ถึงวังน้อยนะมาถึงคลัง บิ๊กซี จะเจอกับร้านโฟโต้แซ่บนัวนะครับ
วิ่ง
อะไรอ่ะ
แวะมาชิมดูได้เลยครับอร่อยทุกอย่างรับประกันนะโดยเฉพาะส้มตำ
ได้เสื้อ
นี่
อ้าวเหรอ
ใครชอบกินส้มตำ
เอาไหมจะให้เขาเอาไปสมัครให้
ตำกุ้งตำ ซั่ว ตำถาดมาเลยครับ โฟโต้แซ่บนัว
อ่า
วิ่งยี่สิบพฤศจิกา